Hi student, welcome back our English class again. อ่ะวันนี้อยู่กับคุณครูแฟมนะ คนสวยคนเดิมและอักษร on learn อ่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบขั้นกว่าเนาะ comparatives และการเปรียบเทียบขั้นสุดลูกหนูหรือว่า superlatives ไปแล้ว วันนี้ครูมีเรื่องราวมา อยากจะนำเสนอนักเรียนเกี่ยวกับ festive times หรือว่างานรื่นเริงไหนใครชอบงานรื่นเริงบ้างอ๋อการ์ตูนก็ชอบเนาะสมศรีก็ชอบ ทุกคนชอบหมด festive times หรือว่างานรื่นเริงช่วงเวลาที่แบบอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราแบบรู้สึกบันเทิงใจเนาะอ่ะโอเค มาเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านักเรียน ในส่วนของตรงนี้นะฮะอยู่ในส่วนของ ห้าC ก่อนที่เราจะไปอ่านได้เนี่ยเขาบอกว่า reading and speaking ข้อที่ หนึ่ง ลูก look at the photographs นักเรียนลองดูรูปภาพ สอง รูปนี้ก่อนลูก What animals can you see? นักเรียนเห็นสัตว์อะไรลูกอันแรก cats อันนี้ elephants เออแมวกับช้างลูกหนู What do you think is happening? What do you think is happening? คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ดูภาพดูไม่ออกเนาะ อันนี้ลูก อันนี้ก็คลับคล้ายคลับคลา วันนี้แหละยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพานักเรียนไปอ่านกันเนาะ อ่ะในส่วนของตรงนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านได้เนี่ยนักเรียนทำไม เราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อน อ่า อย่างเช่น มีตัวอย่างคำว่าอะไรบ้าง ลองฟังเสียงแล้วเดี๋ยวครูจะลองพูดความหมายภาษาไทยให้คำแรก
Historic. Historic.
คำว่า historic แปลว่าเชิงประวัติศาสตร์ลูกหนู อ่า เชิงประวัติศาสตร์เนาะคำที่สอง
Weekend. Weekend.
Weekend ก็คือ Saturday and Sunday ก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเรานั่นแหละเขาเรียกว่า weekend อ่า ต่อมา
Treasure hunt. Treasure hunt.
Treasure hunt hunt เมื่อกี้เราเพิ่งเรียนไปตอนเรื่องของปลาแปลว่าล่า treasure แปลว่าสมบัติเหมือนเป็นเกมล่าสมบัติเหรอลูกหนู treasure hunt ก็เหมือนแบบ เช่นเราไปร่วมเนาะการแบบอ๋อการล่าสมบัติในเมืองเมืองนึงอาจจะแบบเป็น quiz ให้เราเป็น test ให้เราเข้าไปทำเนาะต่อมาลูก
Let off fireworks. Let off fireworks.
Let off firework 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 คืออะไรลูก fire ไฟ work firework รวมกันแปลว่าพลุคำว่า let off fireworks ก็คือการจุดพลุนี่เองเป็น phrase เนาะแบบ to make a fireworks explode อ่าต่อมา
Parade. Parade.
อ่าหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้ลูก parade ก็คือขบวน parade นี่เองอ่าขบวนที่แบบเราเดินขบวนกัน ต่อมาเฮ้ยเจออีกแล้ว
Colorful float. Colorful float.
Colorful คืออะไรลูกหนู โอ้สีสันนะ float float ในที่นี้ไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับแบบเอ่อ floating market หรือว่าเอ่อเขาเรียกตลาดน้ำนะคำว่า colorful floats ในที่เนี้ยเขาหมายถึงการเดินขบวนที่แบบมีการใช้รถลูกหนูในการแบบเดินขบวนที่แบบตกแต่งมีสีสันมากมายเนาะต่อมาลูก
Music band.
Music band.
อ่านี่ก็คือวงดนตรีเนาะ music คือดนตรี band ก็คือวง
Crown.
Crown crown ตัวนี้แปลได้สองอย่างลูกหนูถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าสวมมงกุฎแต่ถ้าเป็นคำนามก็แปลว่าตัวมงกุฎนั่นเองอ่าง่ายๆนะ crown verb คือสวมคำนามคือตัวมงกุฎของเรา ต่อมา
Don't miss it. Don't miss it.
Don't miss it. Don't miss it เป็น phrase เหมือนกันลูกหนูคืออะไรอย่าแบบอารมณ์แบบเวลาเราอยากใช้คำนี้อย่างเช่นครูอยากจะชวนเพื่อนมางานปาร์ตี้วันเกิดครูก็บอก don't miss it ห้ามพลาดเลยนะคืออะไรโอ้ต้องการแบบโชว์ว่าเฮ้ยมาให้ได้นะ แบบอย่าห้ามพลาดนะ อันนี้มันดีมากๆ ต่อมาลูก
Compete in. Compete in.
ก็คือแข่งขันลูกหนู compete มาจากคำว่า competition ที่แปลว่าการแข่งขันนั่นแหละ อันนี้ก็เป็น verb นะ compete in ก็เป็น verb แปลว่าแข่งขัน
Last. Last.
Last ในที่นี้ลูกหนูไม่ได้แปลว่าแบบที่ผ่านมานะไม่ใช่ last week ที่แบบอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ last ในที่นี้กำลังทำหน้าที่เป็นคำกริยาหรือ verb อยู่ แปลว่ายืดเยื้อลูกหนูหรือว่าแบบเป็นเวลาเป็นต่อเนื่องก็ได้ last เช่นแบบต่อเนื่อง อย่างเช่นประโยคเขาบอกว่า the cat festival lasts two days เออมีมีเวลาต่อเนื่องถึง สอง วันหรือว่ายืดเยื้อถึง สอง วันด้วยกัน ต่อมาลูก
Perform. Perform.
Perform แปลว่าอ่าแปลว่าแสดงลูกหนูคำว่าแสดงมีอะไรบ้าง show display perform อ่า show display หรือว่า perform ก็ได้แปลว่าแสดง ต่อมาสุดท้าย
Do tricks.
นักเรียนเวลาครูบอกว่าครูมี trick ครูมี trick trick คืออะไร เหมือนเคล็ดลับอ่ะเออการว่า do trick เนี่ยมันอารมณ์สื่อได้ถึงว่าคนที่แบบเหมือนทำเคล็ดลับขึ้นมา อย่างเช่นตัวอย่างประโยคเขาบอกว่า He is a very good magician and he does many clever tricks. เขาเป็นแบบนักมายากลที่เก่งมากๆเลยลูกหนูที่ดีมาก และเขาเนี่ยก็ทำ trick หรือว่าทำอ๋อทำกลลวงเนี่ยหลากหลายมากมายที่มันดูฉลาดเนาะ tricks อาจจะเป็นวิธีการเป็นกลลวงเป็น tricks ของเราได้ เรารู้คำศัพท์แล้วต่อมาคุณจะพานักเรียนลองไปฟังดูก่อนสิก่อนที่เราจะมาอ่านกันลองฟังดูกันนะสักหนึ่งรอบเริ่มเลยครับ
Festive time. The historic town of Ypres in Belgium is famous for its cat festival. It takes place every three years during the second weekend in May.
On Saturday in the afternoon, there is usually a treasure hunt for children. In the evening, people let off fireworks. On Sunday morning, there is the Great Cat Parade with colourful floats and music bands. People often wear cat costumes and dance in the streets. They also crown a cat queen. It's lots of fun. Don't miss it.
Surin province in Thailand is famous for elephants. Every year on the third Saturday in November, people go to Surin for the elephant festival. They go to see these strong animals compete in various races. The festival lasts two days and elephants perform, do tricks, and even play football. It's a great festival.
อ่าโอเค หลังจากที่เราฟังเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครูจะพานักเรียนเนี่ยมาลองแปลคร่าวๆกันดีกว่าทั้งสอง Festival เลย Festive Time ทั้งของงานที่ใช้แมวและอีกงานนึงที่ใช้ช้างเป็นตัวประกอบมา เรามาเริ่มดูกันเลยลูกนักเรียน อันแรก Festive Time เนาะเมืองแรกเกิดขึ้นที่ the historic towns of Ypres in Belgium is famous for Cats Festival นักเรียนเมืองนี้อยู่ที่ประเทศอะไรลูกเบลเยียม ชื่อเมืองว่า Ypres เป็นภาษาฝรั่งเศสแบบเบลเยียมหรือ Ypres Ypres เป็นงานเกี่ยวกับอะไรลูกหนู cat เกี่ยวกับแมวแน่นอน เกิดขึ้นตอนไหนลูกหนูอ๋อเกิดขึ้น take place every three years during the second weekends นักเรียนสัปดาห์ที่ สอง ลูกหนู in May ในเดือน May อ่าใน May second weekend in May on Saturday ในวันเสาร์ลูกเกิดอะไรขึ้น in the afternoon ตอนกลางวันเนี่ยจะมี treasure hunt เมื่อกี้เพิ่งเรียนไป เหมือนเป็นเกมล่าสมบัติลูกหนูสำหรับเด็กๆ เนาะ In the evening เนี่ยคนก็จะมาทำ fire or let off fireworks ก็คืออะไร เออ มาจุดพลุมาปล่อยพลุกัน on Saturday um, Sunday morning และในวันอาทิตย์ตอนเช้าลูกหนู Great Cat Parade คืออะไรเอ่ย จะมี Great Cat Parade มีการเดินขบวนแบบเหมือนเฉลิมฉลองแมวอะลูกหนู with colorful floats มีรถลูกหนูที่ตกแต่งด้วยแบบสีสันหลากหลายเลย มาเดินขบวนด้วย and music band มีอะไรลูกหนูอ๋อมีวงดนตรี People often wear cat costumes um, costumes ก็คืออะไร โอ้แต่งตัวเป็นแมวลูกหนู and dance in the street โอ้เต้นบนถนนลูกหนู They also crown a cat queen เป็นอะไรลูก เหมือนราชินีแมวอะลูกหนูอ่า crown ก็คือแบบเหมือนแบบสวมมงกุฎให้กับ cat queen นะ cat queen ก็คือราชินีแมวลูก lot of fun สนุกมาก Don't miss it โอ้ยถ้าใครมีโอกาสลูกหนู don't miss it อย่าพลาดเลยนะ ลองไปเที่ยวดูสักครั้งหนึ่ง กลับมาจากเบลเยียมมามาดูที่สุรินทร์ไทยแลนด์นะสุรินทร์ประเทศไทยบ้างว่ามีอะไร เขาบอกสุรินทร์ province in Thailand is famous for elephants นักเรียนสุรินทร์เนี่ยดังเรื่องอะไรลูก Elephants ดังเรื่องช้างมากๆ ถ้าใครเคยมีโอกาสได้ไปจังหวัดสุรินทร์จะเห็นว่าโอ้มีการเลี้ยงช้าง การแสดงช้าง การโชว์ช้าง การอนุรักษ์วัฒนธรรมเกี่ยวกับช้างเนี่ยเยอะมากๆ Every year on the third Saturday in November เขาบอกทุกๆ ปีเลยนะลูกหนู On the third Saturday ในวันเสาร์ที่ สามเนี่ยของเดือน November เดือนพฤศจิกายน People go to Surin for the Elephant Festival. They go to see the strong animals compete the various race. หนูไปดูช้างเนี่ยในการ compete แข่งขัน การแข่งขันต่างๆกัน โอ้โหเป็นเป็นงานสำหรับช้างเลย festive เนาะ เป็น Elephant Festival เลยเกิดขึ้นที่สุรินทร์ไทยแลนด์เรานี่เอง The festival lasts two days โอ้จัดงาน สอง วันด้วยกันยืดเยื้อไปถึง สอง วันนะ and elephants perform มีช้างมาทำไมลูก perform แสดงอ่ะเก่งมาก perform คือการแสดง do tricks เฮ้ยช้างมาดู tricks ลูกหนูมาทำแบบมายากลให้เราดูหรือเปล่า and even play football ใครยังไม่เคยเห็นช้างเล่นฟุตบอลลองไปที่สุรินทร์ได้ลูกหนูอ่า It's a great festival เป็น festival ที่ดีมาก ๆ เลย นักเรียนแต่ถ้านักเรียนมองรูปเนี่ยเรียนบางคนจะแบบครูฮะเขาเอาช้างมาแบบมาชนกันนะมันจะอันตรายหรือเปล่า นักเรียนอันนี้เป็นแค่การแสดงอย่างเดียวนะที่แบบช้างเหล่านี้ก็จะได้รับการฝึกอย่างมาเป็นอย่างดีเนาะเพื่อทำการแสดงให้กับผู้ชม ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวจังหวัดสุรินทร์เนี่ยในการดู Elephant Festival ถามว่าแล้วทำไมต้องเอาช้างมาต่อสู้ให้ดูหนึ่งเลยมันเป็นการโชว์วัฒนธรรมนะว่าในสมัยก่อนเนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะมีการเคยใช้ช้างเนาะไปในการสู้รบอ่าหรือว่าไปในการทำกิจการงานต่างๆ การเป็นเพื่อนที่ดีเนาะเหมือนเวลาเราดูหนังเนี่ยก็จะมีหนังที่เกี่ยวกับช้างมากมายเลย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในสังคมไทยเนี่ยช้างก็ถือเป็นอีกหนึ่งสัตว์สำคัญเนาะที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วครูคิดว่าน่าจะต่อไปถึงอนาคตได้อ่าอย่างเช่นจังหวัดสุรินทร์ถ้าเรียนได้ไปก็อยากให้เข้าไปดูงานเอ่อ Elephant Festival ตรงนี้เนาะถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมร่วมกันเนาะอ่ะโอเค แปลเสร็จแล้วยังไงต่อดีครูลองมาช่วยกันตอบคำถามหน่อยสิลูก ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งงาน cat ทั้งงานช้าง elephant นักเรียน how often is the cat festival จำได้ไหมลูก how often แปลว่าอะไร บ่อยแค่ไหนอ๋องาน cat festival บ่อยแค่ไหนอ่า every three years ทุกๆ สาม ปีไม่ได้เกิดทุกปีเหมือนงานช้างสุรินทร์นะลูกหนูแต่ทุกๆ สาม ปีจะเกิดขึ้นอย่างเช่นปีนี้จัดขึ้นอีก สาม ปีถึงจะจัดอีก รู้ได้ไงลูกหนู นี่ไงมาจากประโยคนี้ it take อ่า it takes place every three years อ่าทุกๆ สาม ปี What can children do at the cat festival? นักเรียนเด็กๆ สามารถไปทำอะไรได้ที่งาน cat festival? They can hunt for treasure สามารถไปแบบเหมือนเกมล่าสมบัติเนาะนี่ตรงนี้ There is usually a treasure hunt for for children นะสำหรับเด็กๆ When is the cat parade? หนู keyword คือคำว่า parade งาน parade อยู่ตรงไหนลูกอ่า second weekend in May ลูกหนูนี่มาจากประโยคตรงนี้เอง during the second weekend in May สัปดาห์ที่ สอง ลูกหนูในของเดือน May หรือว่าพฤษภาคม ต่อมา Where does the elephant festival take place? Where does the elephant uh, festival take place? เกิดขึ้นที่ไหนลูกหนู สุรินทร์ Thailand อ่ะสุรินทร์ in Thailand สุรินทร์เนี่ยจังหวัดสุรินทร์ในประเทศไทยของเรานั่นเอง What do elephants do at the festival? นักเรียน ช้างเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างในงาน festival นี้โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยลูกหนู They compete in various races, perform and uh, do tricks and play football โอ้เห็นไหมมาแข่งขันลูกหนูมาแสดงมาทำ trick หรือว่ามาเล่นฟุตบอลให้เราดูเนี่ยมาจากประโยคตรงนี้ที่เราจะสามารถสังเกตได้เลย ส่วนสุรินทร์ไทยแลนด์เนี่ยโหอยู่ตั้งแต่ประโยคแรกเลยเห็นไหมลูกเนี่ยสุรินทร์ province นี่ตรงนี้เลย ทั้ง people go to Surin and หรือจะเป็นประโยคแรกเลยสุรินทร์ province in Thailand และข้อสุดท้ายลูก How long does the elephant festival last? จัดกี่วันลูกหนู ใครจำได้บ้าง Yes เก่งมากลูกหนู two days นี่มาจากตรงนี้เอง The festival lasts two days อ่าจัดงานทั้งหมด สอง วันด้วยกันเก่งมากๆ อ่ะ มาดูกันต่อ ในข้อที่นี้ให้เรียนลอง make notes under the headings heading ครูมีมาให้นักเรียน สี่ อันลูกหนู name คือชื่อ อ่ะ place สถานที่ date คือวันที่จัดลูกหนูแล้วก็ activities คือทำอะไรได้บ้าง อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนอ่ะลองทำดูสักสองสามนาทีแล้วเดี๋ยวครูจะมาเฉลย แต่ก่อนจะไปเฉลยนักเรียนดูวันนี้ ดูตรงนี้ลูก ด้านล่างขวามือ famous quotation การ quote ลูกหนูที่แบบมีชื่อเสียงมากเลยนะ เขาบอกว่า a cat will be your friend แมวเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนของคุณได้ but never your slave แต่ไม่เป็นทาสของคุณลูกหนู อ่ะ ให้เวลา สาม นาทีลองทำแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันลูก อ่าโอเค time's up หมดเวลาเรียบร้อยเรามาลองดูตรงนี้สิ นักเรียน name อันแรก Cat Festival จัดที่ Ypres Belgium อ่าเกิดที่เมือง Ypres ประเทศเบลเยียมลูกหนู เมื่อไหร่อ่ะ The second weekend in May every three years เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ สอง ลูกหนู ของเดือนพฤษภาคมทุกๆ สาม ปี มีอะไรให้ทำบ้าง Treasure Hunt นอนล่าสมบัติลูกหนู Firework มีพลุลูกหนู Parade มีการเดินขบวน Parade ด้วย มี Music Band People เนี่ยสามารถแต่ง costume ได้เนาะแล้วก็ dance on the street นะได้ Wear cat costumes crown a cat queens ก็คืออะไร มีการมอบมงกุฎให้กับราชินีแมวด้วยอ่าอันที่ สอง ประเทศไทยบ้านเราลูก name เรียกว่า Elephant Festival งานแบบงานช้างเนาะ Place เกิดขึ้นที่สุรินทร์ไทยแลนด์นะสุรินทร์ประเทศไทยวันที่ third Saturday of November every year เกิดขึ้นทุกปีเลยลูกหนูในวันเสาร์ที่ สาม ของเดือนพฤศจิกายน มีอะไรบ้างล่ะ Elephant compete in races and perform they do tricks and play football ใครยังไม่เคยเห็นลองไปดูได้อ่าโอเค พอเราดูนี้เสร็จปุ๊บครูอยากพานักเรียนมาดูตรงนี้เพิ่มเติมในส่วนของ ห้า D อ่า ดูสิ Expressing fear fear คือความกลัวลูกหนู ถ้าเราจะแสดงความกลัวของเราได้ เราควรจะมีคำว่าอะไรบ้าง เขาบอก look at the sentences from a dialogue between two friends นักเรียนลองดูประโยค จากที่เขาเอาจากเพื่อนสองคนเนี่ยที่คุยกันมา What is the dialogue about? Dialogue เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร Listen and read to find out. ลองฟังและอ่านเพื่อหาคำตอบลูกหนู Say the sentences in your language. แล้วลองบอกมาซิความหมายในภาษาของเราเนี่ยว่าแต่ละตัวคืออะไร อ่ะ อันแรกนักเรียน อ่ะ ให้ฟังเสียงก่อนดีกว่า
Hey, Sue, would you like to see my new pet?
Sure. What is it?
Here, look, it's a baby wolf spider. It's only three months old.
Oh my goodness, get it away from me!
What's wrong?
I'm afraid of spiders.
Don't be silly. It's really cute.
Are you sure it's safe?
Of course. Look, it likes walking up my arm. Would you like to try?
Uh, maybe another time. Okay, bye now.
อ่าฟังเสร็จแล้วนักเรียนได้ฟังไปแล้วนักเรียนลองดูคำศัพท์ด้านข้างหรือว่า phrase ประโยคด้านข้างเนาะ Would you like to see my new pet? อยากดูสัตว์ของฉันไหมสัตว์เลี้ยงของฉันตัวใหม่ของฉันไหมล่ะ What is it? คืออะไรหรอ Oh my goodness คืออะไรลูกหนู แบบอารมณ์แบบอู้พระเจ้าช่วยอะไรแบบนี้ลูกหนู ต่อมา What's wrong คืออะไรลูก เกิดอะไรขึ้นหนอแบบเป็นการถามแบบ what's wrong แบบมีปัญหาอะไรเกิดอะไรขึ้น Don't be silly silly ตัวนี้อาจจะแบบเฮ้ยอย่างงี่เง่านะอย่ากลัวไปนะเออสามารถใช้ได้หลายความหมายมากเลยนะ Would you like to try? Would you like to try? Try แปลว่าลองอยากลองไหมล่ะแล้วเลยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรลูก เออ a strange pet somebody has that frightens his or her friend นักเรียนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงที่แปลกๆลูกหนูที่ทำไม somebody has that frightens สามารถแบบสร้างความกลัวกับเพื่อนของพวกเขาได้เนี่ยเนาะอ่ะหลังที่เราอ่านไปแล้วลองมาดูกันซิมีอะไรบ้าง คุณจะลองแปลให้นักเรียนฟังแบบคร่าวๆเนาะอ่ะเขาบอกว่า Hey Sue อ่าแฟรงค์บอกว่า Sue นะ Would you like to see my new pet? Sure แสดงว่ามีสัตว์กี่ตัวลูกหนึ่งตัวถ้า pet คือสัตว์หลายตัวแต่ถ้า pet ตัวเดียวคือสัตว์แค่หนึ่งตัวเท่านั้น Sure, what is it? อืมอยากดูสิ มันคือตัวอะไรเหรอ Here, look นักเรียนเวลาเราบอกว่า here เหมือนเรายื่นให้ดู Here, look ดูสิเธอ It's a baby wolf spider มันเป็น wolf spider เป็นแมงมุมชนิดหนึ่งลูกหนูเนาะ It's only three months old คืออะไรลูก มีอายุแค่ สาม เดือนเท่านั้นเอง ซูบอกว่าไงลูกหนู ซูบอกว่า Oh my goodness, get it away from me โอ้แบบพระเจ้าเอาไปไกลๆฉันหน่อย Get it away from me. Away แปลว่าไกลลูกหนู away from me คือเอาไปไกลๆฉันเลย เขาบอก What's wrong? I'm afraid of spider. ซูบอกลูกหนูแฟรงค์ถามว่าเป็นไรหรอซูบอกว่า I'm afraid of spider กลัวแมงมุมลูกหนูอ๋อครูก็กลัวแมงมุมเหมือนกันนะ Don't be silly อย่ากลัวอย่าอย่าแบบงี่เง่าน่ะ It's really cute. It's really cute. มันน่ารักจะตายซูบอกว่าอะไรรู้ Are you sure it's safe? Are you sure it's safe? มั่นใจหรอ มั่นใจหรอว่ามันทำให้ลูก safe ว่ามันปลอดภัย Of course. อ่าแฟรงค์บอก of course แน่นอน Look ดูสิ It likes walking up my arm. เออ มันชอบเดินขึ้นมาบนแขนของฉันน่ะ Would you like to try? อยากลองไหมล่ะหมายถึงลองอะไรลูก ลองให้เดินบนแขนไงให้ wolf spider เนี่ย walk up อ๋อในบน arm ของซูซูบอกว่า um maybe another time ไว้ไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะ โอเค bye now ตอนนี้ขอแบบ bye ก่อนแล้วกันอ่าโอเค บอกหน่อยสิ What is Frank's pet? สัตว์เลี้ยงของแฟรงค์คืออะไรลูก ดีมาก baby wolf spider อ่าดีมากลูก How old is it? How old is it? มีอายุเท่าไหร่ สาม เดือนเก่งมากเลยหนู three months old ต่อมา ข้อ สาม What does Frank think of his pet? Frank เนี่ยคิดว่าสัตว์ของเขาเป็นไง ลูกสัตว์เลี้ยงของเขาเป็นไงอ๋อมัน cute มันน่ารักลูกหนู He think it's cute. He thinks it cute. ต่อมา number four Does Sue like it? Why? อ่าซูชอบมันไหมทำไมล่ะอ่าแล้วก็ทำไมซูชอบไหมลูก No, she doesn't. She's afraid of spiders. She thinks it's dangerous. ซูเนี่ยมองว่าแบบ spider เนี่ยมันอันตรายนะเขาเลยกลัวแบบ spider ก็เลยแบบว่าไม่ได้ชอบมันอ่าโอเค นักเรียนกลัวไหมลูกแมงมุมเออบางคนกลัวบางคนไม่กลัวนักเรียนจะสังเกตได้ว่าสมัยเนี้ยเนาะการเออเดี๋ยวนี้จะมีการเอาสัตว์ที่เป็นแบบ unusual pet เนี่ยมาใช้ในเอ่อมาเลี้ยงแบบตามบ้านมาเป็นการมาเป็น pet นะไม่ว่าจะเป็นงูเป็น spider อย่างเพื่อนครูเองเนี่ยก็เลี้ยง spider เป็น tarantula spider เป็นแมงมุม tarantula อย่างเช่นในนี้เนาะแฟรงก์ก็อาจจะอยากชอบแมงมุมก็ได้เลยเลี้ยง wolf spider อ่ะต่อมาลูก นี่เลยลองดูซิสี่อันนี้ออกเสียงตามครู Oh no ดีมาก I'm terrif um, terrified of spider. Oh, what is the problem? How about giving it a try? ลองหา keyword ดูซิแล้วลองไปจับคู่ซิลูกว่าจาก keyword สี่ข้อเนี่ยลูกหนู oh no อะไรพวกเนี้ยไปเข้าคู่กับ conversation หรือว่า dialogue ที่เราได้ฟังไปเมื่อกี้คำไหน oh no นักเรียนเจอคำว่า oh no เก่งมากลูกหนู oh my goodness โอ้ไม่นะเออ I'm terrified of spider keyword คือ spider คือ I'm afraid of spider คือแบบเฮ้ยกลัวแมงมุมอ่ะ What is the problem? What is the problem? Keyword คือ problem ปัญหาลูก What's wrong เก่งมากลูกเชอรี่ และสุดท้ายลูกหนู How about giving it a try? How about giving it a try? Keyword คือคำว่า try เพราะฉะนั้นข้อนี้คือ Would you like to try? อยากลองไหมล่ะ อยากลองไหมล่ะ มาดูต่อเลย ข้อนี้ให้ฟังอีกหนึ่งครั้งลูกหนูจริงๆเราฟังไปแล้วหนึ่งรอบแต่ครูอยากให้หนูฟังอีกหนึ่งครั้งเนาะ
Hey, Sue, would you like to see my new pet?
Sure. What is it?
Here, look, it's a baby wolf spider. It's only three months old.
Oh my goodness, get it away from me.
What's wrong?
I'm afraid of spiders.
Don't be silly. It's really cute.
Are you sure it's safe?
Of course. Look, it likes walking up my arm. Would you like to try?
Uh, maybe another time. Okay, bye now.
อ่าตอนนี้นักเรียนก็สามารถจับคู่เนาะแล้วแบบอาจจะแบบไปจับคู่ผู้ชายคู่ผู้หญิงหรือผู้ชายคู่ผู้ชายผู้หญิงคู่ผู้หญิงก็ได้ แล้วลองแบบว่าลองเอ่อแสดงบทบาทดูคนหนึงเป็นแฟรงค์คนหนึงเป็นซูแล้วลองแบบเอ่อลองอ่านอันนี้ออกมาในการแลกเปลี่ยนกันเนาะอาจจะสลับคู่กันไปเรื่อยๆก็ได้เพื่อเป็นการฝึก reading skill ของนักเรียนเนาะทักษะการอ่านลูกหนูอ่ะต่อมา number five imagine your friend has a new pet snake เพื่อนของหนูลูกหนูจินตนาการนะเพื่อนของหนูเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ไปเลยลูกหนู snake งู act out a dialogue similar to um, the one in exercise one นักเรียนแล้วลองแบบแสดงออกมาซิว่าแบบเราจะทำ dialogue หรือว่าทำการสนทนายังไงดีให้แบบมันคล้ายคลึงกับในตัวอย่างที่เราได้ฟังไปเมื่อกี้อ่ะลองดูตรงนี้นักเรียนตรงนี้สามารถกลับไปทำที่บ้านดูได้เนาะอ่ะเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดู expressing fear expressing fear คือการแสดงความกลัวอาจจะบอกว่า I'm afraid of get it away from me are you sure it's safe หรือว่า oh my goodness พวกนี้เป็นการแสดงถึงความกลัวทั้งหมดเลย หรือว่า calming down เป็นการบอกให้ใจเย็นมีอะไรบ้างลูกหนู don't be silly อารมณ์แบบใจเย็นๆ อย่ากลัวน่ะ เป็นการทำไมลูก เออ บอกให้ใจเย็นลงลูกหนู Would you like to try อยากลองไหมล่ะ เออโหนักเรียน ถ้าเป็นงูนักเรียนกล้าลองไหม โอ้ครูไม่กล้าบางคนบอกกล้านะครูไม่กล้าเลยนักเรียนกลัวมากอ่ะเราดูตัวอย่างเนาะเป็น student A แล้วก็ student B แบบนี้นักเรียนก็ให้ดูตัวอย่างเนี่ยจากขวามือเนาะในวงสีเขียวๆตรงนี้ ลองดูซิว่าเขามีการใช้ประโยคยังไงในการแต่ง dialogue แล้วนักเรียนก็สามารถเอาประโยคตรงเนี้ยตรงนี้ไปใช้ในการ expressing ความกลัว แล้วก็ในการแบบบอกให้เพื่อนเนี่ยใจเย็นลงได้ ลองแต่งมาแล้วเดี๋ยวเรามาแชร์กันในครั้งหน้าในห้องเรียนอ่ะมาดูข้อที่ หก เกี่ยวกับ pronunciation หรือว่าการออกเสียงมาดูซิสองตัวเนี้ยเดี๋ยวออกเสียงยังไงครูจะยังไม่ออกเสียงให้นักเรียนฟัง อยากจะเปิดให้นักเรียนเนี่ยได้ฟังก่อนแล้วลองลองพูดตามออกมา ลองดูลูกหนู number six เขาบอกว่า listen and repeat think of two more words with the same sounds ลองคิดอีกสักสองคำสิลูกที่มันมีการออกเสียงเหมือนกันอ่ะลองฟังคำแรกลูกคำนี้ออกเสียงไงนะตัวนี้
O.
อีกครั้งหนึ่งนะ
O.
ออคำต่อมา
R. R.
อ่าโอเค o กับ r o กับ r เรามาดูเสียง o สิลูกเช่นคำว่า
Morning, morning.
ต่อมา
Sport, sport.
อ่ามาดูฝั่งเสียง R บ้าง
Garden, garden.
Mark, mark.
มันคือเสียง O และเสียง R นั่นเอง นักเรียนถามว่าแล้วจะออกเสียงให้มันชัดอ่ะนักเรียนดูรูปปากของครูนะลูกเวลานักเรียนออกเสียง O ปากนักเรียนมันจะต้องกลมๆ O O แต่เวลาออกเสียง R เนี่ยปากมันต้องเหยียดออกลูกหนู R R morning เห็นไหม morning morning garden อ่าเห็นไหม garden โอเค นักเรียนตอนนี้นักเรียนลองจับคู่กับเพื่อนซิแล้วลองหาคำซิลูกหนูสัก เสียงละสองคำแล้วลองแชร์แลกเปลี่ยนกับเพื่อนดูเนาะอ่าลองทำกันดูลูกลองหาคำศัพท์ ถ้าครูเฉลยเลยเดี๋ยวนักเรียนจะแบบไม่ได้ลองหาเนาะอ่านเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนลองหาคำศัพท์กันดู อ่าโอเคนักเรียนสามารถเขียนไว้ก็ได้หรือสามารถออกเสียงให้เพื่อนฟังได้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้ pronunciation O and R O กับ R เนี่ยก็จบลงแล้วนักเรียนก็สามารถเอาเสียงสองเสียงเนี่ยกลับไปปรับใช้ในการสื่อสารเพื่อให้การออกเสียงของเราเนี่ยมันชัดเจนยิ่งขึ้นได้อ่าโอเค และในวันนี้นะฮะคุณครูก็ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราเรียนกันด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกลับมาเจอกันอีกทีในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education